สวัสดีครับชาวซูซูกินะครับจากนิธิบูรณ์ท่าทองเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ การถ่ายคลิปวันนี้เกี่ยวกับการใช้รถกุญแจของ Suzuki Swift นะครับนะครับกับผมเจ้าเดิมนะครับเสกสรรในหันนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าระบบของกุญแจของ Swift เนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวนี้วันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือจะเป็นกุญแจ ของ รถ Swift รุ่น จี แอล เอ็กซ์ คือตัวท็อปนะครับ Swift มันจะมีอยู่ห้าตัวตั้งแต่ตัวเริ่มต้น จี เอ Manual นะครับ จี เอ Auto จี แอล Manual จี แอล Auto แล้วก็ จี แอล เอ็กซ์ นะครับส่วนตัว จี เอ เนี่ยจะเป็นกุญแจธรรมดานะครับระบบสตาร์ทธรรมดาแต่กุญแจของ Swift ตัวนี้นะครับเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยเป็น Immobilizer นะครับเป็นกุญแจป้องกันการโจรกรรมพูดง่ายๆกันนั่นเองนะครับตัวนี้ฉะนั้นเราจะเห็นกุญแจตัวนี้นะครับสองดอกนั่นคือตัวจริงกับตัวสำรองนะครับเดินดูเลยครับผม นะครับเราจะได้ตอนที่เรารับมอบรถไปเนี่ยเราจะได้ กระเป๋านะครับซึ่งมีตัวการันตีตัวคู่มือรถอยู่กุญแจจะมีทั้งหมดสองดอกนะครับจะมีดอกสำรองอีกหนึ่งดอกนะครับ นะครับนี่คือดอกสำรองนะครับคือใช้ได้ทั้งสองดอก นะครับฉะนั้นกุญแจ นะครับควรเก็บไว้นะครับ ที่ที่ปลอดภัยของเขานะครับนั่นก็คือไว้ที่บ้านอย่านำกุญแจสำรองติดรถไปเลยเด็ดขาดนะครับตรงจุดนี้ต้องข้อควรระวังด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กุญแจรถ ของตัว Swift จี แอล เอ็กซ์ กัน ปึ้ง นะครับ Swift ของ จี แอล เอ็กซ์ มันจะมีตัวล็อกตัวคลายล็อกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยทันตีดนึงก็คือมันจะล็อกละนะครับถ้าเราจะคลายล็อก อ่านี่คือคลายล็อกกดอีกที นั่นคือคลายล็อกรอบคันรถนะครับทีที่สองนะครับหรือ ถ้าในกรณีที่ว่ากุญแจตัวนี้มันเป็น ตัวจับเซ็นเซอร์นะครับระยะของมันใช้อยู่ประมาณไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรถ้ากุญแจเราอยู่ในกระเป๋า เราสามารถเปิดจากตัวนี้ได้เลย อืม นะครับความสะดวกสบายของตัวกุญแจ Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมของรถนะครับตัวนี้ นะครับเรามาดูวิธีการสตาร์ทรถอีกทีนะครับ สบายสบายนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องกุญแจการเก็บรักษากุญแจ อ่า เราเปิดเข้าไปนะครับตัว จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นรุ่น อ่าตัว push start นะครับ กดปุ่ม start เองง่ายๆ กุญแจควรอยู่ติดกับเรานะครับ จะอยู่ในกระเป๋าเสื้อหรืออยู่ไหนก็ได้ วิธี start คือเรา ขออนุญาตนะครับเหยียบเบรกก่อนนะครับ นะฮะตัวรถเกียร์ออโต้ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ เวลาเราจะสตาร์ทรถเนี่ยเบรกมือเนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งดึงลงหนึ่งป้องกันการรถไหลนะครับ ต่างๆ เกียร์ต้องอยู่ในระบบตัว P ชัดนะเช็คให้แน่นอนนะครับ เกียร์ตัว P แน่นอนเบรกมือยังอยู่ เหยียบเบรกแล้วกด push start ครับ นี่นะครับ ระบบของกุญแจจะทำงานหมด
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
นะครับ ระบบกุญแจจะทำงานหมดนะครับครบปกติ นะครับ เราก็สามารถขับไปได้เลย นี่คือระบบของ push start เวลาเราปิดก็กดมันก็จะดับมัน นะครับบางคนถามว่า ถ้ากุญแจ นะครับรถยังสตาร์ทอยู่เนี่ยกุญแจยังอยู่ ยังอยู่ติดกับตัวเราเนี่ย มันจะดับไหมมันไม่ดับนะครับผม จนกว่าเราจะดับปิดเครื่อง ดับเครื่องแล้วจะสตาร์ทอีกทีมันก็จะไม่ติดแล้วเพราะกุญแจไม่ได้อยู่ในรัศมีในการใช้งาน ฉะนั้นกุญแจจะต้องเก็บติดตัวไว้ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อป้องกันการโจรกรรมนะครับ จากจาก พูดง่ายๆจากมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะครับ กุญแจนี้ไม่กุญแจนี้ไม่สามารถที่จะไปทำร้านกุญแจได้นะครับ ไม่สามารถที่จะไปทำตามร้านกุญแจได้นะครับ จะต้องมาทำที่ศูนย์ของ ซูซูกิเท่านั้นนะครับ ตามที่อยู่ที่ท่านซื้อไปแต่ละศูนย์ ฉะนั้นกุญแจต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดมีการสูญหายยังไงเนี่ยต้องให้มาแจ้งที่ศูนย์ได้อย่างเดียว แล้วเราจะคีย์รหัสเข้าไปใหม่ทำให้ใหม่นะครับ นี่คือการใช้ของกุญแจระบบ Emolizer ที่เราดูอยู่นะครับ ฉะนั้นการใช้กุญแจที่ดีนะครับเตือนนิดนึงก็คือกุญแจแต่ละดอกเนี่ย นะครับ มันมีอยู่สองดอก ฉะนั้นเดือนหนึ่งควรจะสลับกันใช้เพื่อป้องกันถ่านของมันเนี่ยนะครับ ให้มันได้ใช้งานกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ เดือนนี้ใช้ตัวจริงไปก็ไปเก็บแล้วก็ตัวสำรองมาใช้มั่งมันจะได้ไม่ไม่เสียบางคนใช้ สามสี่ เดือนไปลืมใช้สำรองสำรองมาใช้เสื่อมไปอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นสลับกันใช้อย่างเดือนก็จะดีมาก นี่คือกุญแจของ Emolizer ที่เรามีอยู่ตัวคู่รถ นอกนั้นถ้าเป็นตัวรุ่นธรรมดาก็จะเป็นกุญแจธรรมดาทั่วไปก็ไม่มีปัญหาอะไร ฉะนั้นโปรดรักษาเก็บกุญแจตัวนี้ไว้ มันจะมีรหัสของกุญแจนะครับ ก็คือเป็นรหัสของผู้ใช้รถเจ้าของรถนั่นเอง ฉะนั้นตัวนี้มันป้องกันและ safety ได้อย่างดีนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ที่ซูซูกินิธิบูรณ์ของเรานะครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ กับการและการใช้รถซูซูกิสวิฟต์ของเราและ การใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ รถซูซูกิในแต่ละรุ่นนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ